คลิปนี้ผมคัดตัวที่ขายดีสุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวมินิช่วงชักอยู่ที่ 45 เซน ยาวโดยรวมก็ประมาณ 55 นะครับ ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสเกรดดีสุด ขากล้อง 22 มิล ตัดเหล็กมนโค้งนะครับ มีตัวกระโจมมือเป็นตัวรุ่นใหม่แบบนี้ น้ำหนักก็โอเค ถือว่าเบาดี ตัวยางตัดใหม่หมด เปลี่ยนลูกปืนเป็น 5 มิลนะครับ ตัวง่ามทำเซฟกันลั่น อันนี้โปร 1,300 ครับพี่นะครับ ไปดูข้อมูลแต่ละตัวไป มันก็จะเหมาะกับยิงพกพาใกล้ๆนะ ความแรงแรงเท่ากันกับตัวยาวนะครับ อยู่ที่เราตึงยางครับพี่ มันตึงยางยังไงบ้างก็คุณพี่ก็ดึงรูดตัวนี้เนี่ยฮะ เสร็จแล้วก็ไล่ลูกปืนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะสั้นลงเท่านั้นเอง อันนี้ถ่ายทำเป็นวันที่ 30เดี๋ยวผมจะไปส่งชุดนี้นะครับ แล้วก็มีตัวไม้เป็นตัวใหม่เป็นไม้มะเกลือ ช่วงชักตัวนี้จะเป็นอยู่ที่ 75 เซนนะครับ ตัวง่ามจะต่างกัน ง่ามต้องทำเซฟกันลั่นนะครับ แล้วก็ยาวก็ประมาณนี้ ยาวโดยรวมประมาณเมตร15 เซน น้ำหนัก 2 กิโลกรัม ไกปืนสแตนเลสเกรดดีสุด เป็นไม้มะเกลือเนื้อค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ไม้มะเกลือมันจะแพงกว่าไม้ทั่วๆไปโดยปกติแล้วนะครับ สวยดี โปร 1,500นะฮะ หรือว่าจะเอาเป็นไม้ประดู่โดยมาตรฐานไม้ประดู่มันจะดีก็คือมันยืดหยุ่น มีความยืดหยุ่นอยู่ในตัว แต่ว่าเนื้อก็แข็งนะครับ แต่มันจะไม่เปราะแล้วกันนะครับ ก็เขาเลยนิยมทำกันเยอะ เป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับไกปืนสแตนเลสอันนี้โปร 1,500สรุปคือตัวสั้น 1,300ตัวยาว 1,500นะครับ 1,500ก็จะมีตัวนี้แล้วก็มีไม้สักเป็นแบบนี้ ตัวไม้สักผมลงสีโอ๊กนะครับรองพื้นด้วยมีตัวรองพื้นด้วยนะกันมันลอกกันมันขูดขีดอะไรต่างๆก็สวยไปอีกแบบนึงขายดีเหมือนกันนะพี่มันแปลกดี เอาไปประดับต่างๆแล้วราคา 1,500เองนะครับแค่พันท้ายอย่างเดียวก็พันกว่าแล้วนะฮะพี่สมัยก่อน 2,000 กว่านะสมัยนี้ก็ต้องวิ่งพันกว่าบาท นี่ได้ทั้งปืนครบหมดเลยเหลือ 1,500ไกปืนสแตนเลสเจาะโค้งมนติดขากล้องรางเหล็กวันนี้ก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับที่สำคัญเดี๋ยวผมโมตัวง่ามให้ด้วยนะครับท่านพี่ได้ดูคลิปมียางให้2มีลูกให้1กล่องติดด้านหน้าให้ คลิปนี้ไม่อยากนานนะครับโอเคแล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้เป็นไม้ลกฟ้ามาแรงมากเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับแล้วลายมันสวยเป็นที่ต้นมันแต่ละต้นไม่เหมือนกันแต่ว่าต้นนี้เราประกันว่าสวยนะครับติดขากล้องก็ถือว่าเนียนดี เป็นไม้ลกฟ้าทรงมือสอดนะครับ มือสอดแล้วกันโอเคทักมาเลยนะท่านพี่เบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้โปร 1,500เท่ากันครับยึดน็อต3ตัวนะครับปืนพวกนี้ทำเป็น3ระบบได้นะครับของผมมีตัวรางชุดยิงปลาก็มีนะพี่บวกก็ไป 1,200แล้วกัน โอเคอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งก่อนวันนี้เป็นวันที่30นะครับวันที่10วันที่30เดือน10นะครับอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นพวกงานมินิอะไรต่างๆนะฮะ ก็โปรเหลือไม่ค่อยเยอะนะครับพี่โอเคเดี๋ยว ไปส่งของก่อนนะครับพี่